วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกล่องโคมอีกแล้วนะก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยก็ถึงวันตรุษจีนเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากจะบอกว่า ก็ สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับก็ คือวันนี้วันเกิดลุงผมนะซึ่งเป็นผบนะครับก็ ชื่อว่าลุงชัยนะครับก็ คือผมอยากจะบอกว่าตอนที่ผมเรียนอยู่นะครับก็ คนจุดประทัด ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็ คือแบบมาจุดตอนเรียนอ่ะเออ นะก็ มันก็เป็นแบบนี้เสียงดังจนได้ยินเสียงครูแค่นิดเดียวหรือไม่ได้ยินเลยนะแต่ว่าก็ได้ยินนะ ก็ ก็ คือมาจุดตอนเรียนแบบ ไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมไม่จุดตอนกลางคืนล่ะอ่านั่นไงจุดแล้วครับทุกคน โอ้โหจุดอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับสุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ